ก็โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนนะครับ คลิปนี้แอดก็จะมาทำการพูดถึงนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่เราควรรู้นะครับ เกี่ยวกับระบบ rank นะครับผมว่าเราจำเป็นต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็แอดเชื่อแล้วว่าทุกคนกำลังประสบปัญหาอยู่แน่นอนนะครับ ในเรื่องของอาการเกมหน่วงนะครับ แล้วก็ไม่ใช่หน่วงธรรมดานะครับผมหน่วง 3-4 วินะครับแอดเชื่อเลยว่าทุกคนต้องเจอแน่นอนนะเอาจริงแอดก็อยากให้แก้เหมือนกันในระบบปัญหาเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันอยู่คาราคาซังมานานแล้วนะครับผมโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับดูเรากูตัวนะครับแทบไม่เตะเลยนะเน็ตแอดดีนะครับผมแทบไม่เตะเลยนะครับโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปพูดถึงนะครับระบบเล่นออนไลน์นะครับว่าสิ่งใดที่เราควรสังเกตมากนะครับในระบบเล่นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็แอดจะอธิบายนะว่าสิ่งต่างๆ มันเกี่ยวข้องยังไงบ้างนะครับผมโอเคครับตัดภาพไปเลยมาครับตัดภาพมาที่ระบบ rank นะครับเนี่ยแอดเล่นไป2เกมนะก็เล่นได้ปกติเลยนะครับผมไม่มีอาการหน่วงเข้ามาแทรกซ้อนเลยนะครับแต่ว่าตอนที่อยู่ดิวิชั่น4อ่ะแอดได้ทำการปรับปรุงนะครับแล้วก็ลองผิดลองถูกมาก็มีอาการเจอมั่งแต่ว่าหน่วง 3-4 วิไม่เจอแล้วนะครับในการปรับนะครับโอเคอันดับแรกนะครับถ้าเราใช้เป็น Wi-Fi 5G นะครับส่วนมากอาจจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับบางคนนี่เน็ตแรงมากนะครับเป็นพันนะครับแล้วก็เล่นช่วงกลางคืนเนี่ยคือลื่นปื๊ดเลยนะครับก็มีเสียงรบกวนเข้ามาแอดก็ขออภัยด้วยนะพอดีแอดไม่มีหูฟังนะครับโอเคให้ทุกคนสังเกต ping นะครับเมื่อกี้นะครับให้ทุกคนสังเกต ping อันนี้แอดใช้เป็นเน็ต 4G ธรรมดานะครับก็ ping นะครับอยู่ที่ 39 ถึง 40 แล้วก็อยู่ประมาณ 50 นะครับอาจจะขึ้นถึง 100 ในบางโอกาสนะครับตอนนี้เล่นอยู่ที่ห้องนะครับแต่ถ้าเป็นพวก Wi-Fi 5G นะครับถ้าเป็นโทรศัพท์ ROG อ่ะมันจะสามารถแปลงเป็น 6 ได้เลยนะบางตัวนะครับขึ้นการรับสัญญาณที่เลข 6 เลยนะครับถ้าใครสังเกตดู Wi-Fi นะโอเคนะครับอันนี้ก็ Wi-Fi นะครับจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 20 24 นะครับ ms นะครับอันนี้คือ Wi-Fi พวกเขาจะลื่นมากนะครับแต่เน็ตเราอ่ะจะมีปัญหานะครับคนที่ใช้เน็ตมือถือจะเจอปัญหานี้มากกว่านะครับโอเคเข้าไปที่รูปฟันเฟืองครับให้สังเกตด้านซ้ายมือนะครับซ้ายหน้าจอนะครับขออภัยนะครับพอเรากดเข้าไปนะครับโอเคมาอยู่หน้านี้นะครับก็แอดจะมาทำการอธิบายนะครับสำหรับหน้านี้นะว่าคืออะไรนะครับ Match Marking Setting นะครับการตั้งค่าการจับคู่ แล้วก็จะมีข้อความเล็กๆนะครับก็คือการตั้งค่านะครับการจับคู่ผู้ใช้ตามพื้นที่นะครับก็คือเราจะจับคู่กับฝั่งตรงข้ามในระยะไหนนะครับก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็กดคลิกเข้าไปในนี้นะครับจะมีอยู่2 choice ให้เราเลือกนะครับเพิ่มพื้นที่การค้นหาอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับอันนี้คือเราการจับคู่นะครับจะค่อยๆขยายไปเรื่อยๆแต่นะครับส่วนมากอะเราจะจับเจอพวกต่างชาตินะครับเดี๋ยวนี้แล้วก็มีตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีเวียดนามมาด้วยนะครับแอดไม่แน่ใจว่าเฮ้ยถึงขนาดมีเวียดนามมาด้วยเหรอเอาเขามารวมกับเราเหรอหรือว่ายังไงอันนี้ก็ยังไม่รู้นะเพราะว่าเคยเห็นชื่อเวียดนามนะครับต่อไปอันที่2 การจับคู่แบบใกล้เคียงเท่านั้นนะครับ อันนี้คือเราจะเจอคนไทยบ่อยแล้วนะครับแอดใช้อันนี้นะครับในการจับคู่นะครับ ก็คืออันที่2นะครับในการใช้ในงานนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเรารู้แล้วนะครับให้เราเข้าไปเลยทีนี้เราตั้งค่าอันที่2นะครับ ส่วนตัวแอดนะแอดจะตั้งค่าอันที่2นะครับพอเราตั้งค่าเสร็จปุ๊บทีนี้แอดจะมาทำการจับคู่นะให้ทุกคนเห็นนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มที่อันแรกก่อนนะครับ ในการจับคู่ที่อันแรกอ่ะนะครับ ก็ค่อยๆค้นหานะ ถ้าเจอคนอยู่ใกล้ก็เล่นกับคนใกล้ไป แต่ว่าถ้าไม่เจอแล้วก็ไปเล่นกับคนไกลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าอันที่2อ่ะอย่างที่แอดที่พูดไปว่าจะจับนะครับรอจับแค่คนใกล้ๆเท่านั้นนะครับโอเคก็จะอาจจะเจอในประเทศมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับ อันนี้คือสำคัญแล้วนะครับทุกคนนะครับในช่วงที่ว่าวิกฤตอย่างนี้นะครับผมโอ้โหทนเล่นกันเซิร์ฟหน่วงนะครับ ให้ทุกคนนะครับ พยายามกด เน็ต4ขีดอย่างเงี้ยให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่ากดขีดเดียวนะครับ เพราะอะไรถึงเราไม่ควรกดขีดเดียวนะครับ จะมีอาการนะครับ error ไม่เราแพ้ก็ เกมโมฆะอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีอาการหน่วง 2-3 วิมาอย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะครับ รวมไปถึงอาการกระตุกนะครับ เราเจอได้แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงขีดเมื่อกี้ดีกว่าว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับ บางคนยังเข้าใจผิดอยู่เลยนะว่าขีดเนี่ยนะครับเป็นขีดเน็ตของฝั่งตรงข้ามนะครับ เอาจริง ๆ มันไม่ใช่นะครับผม มันไม่ใช่สักฝ่ายเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวแอดจะมาทำการอธิบายนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันต่อ โอเคครับผม ขีดเน็ตนี้สำคัญยังไงทำไมเราถึงไม่ควรกด1ขีดนะครับ ในกรณีเนี้ยคือเราเจอปัญหาหนักแล้วนะครับแอดเคยเจอมาแล้วนะครับปัญหาเนี้ยก็คือเซิร์ฟเวอร์มัน bug นะครับ แล้วก็คือมันล่าช้ามันก็คืออาการเซิร์ฟเน่านั่นแหละนะถ้าพูดง่ายๆอ่ะ แต่ว่าเรามีวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือเราพยายามกด4ขีดให้ได้มากที่สุดนะครับ เนี่ยเล่นคือลื่นปื๊ดแน่นอนนะครับจะไม่ค่อยเจออาการกระตุก จะไม่ค่อยเจออาการหน่วงอย่างแน่นอนนะครับโอเคเรามาทำการ พูดดีกว่าว่ามันคือขีดอะไรนะครับผมสำหรับขีดเน็ตนี้นะครับ ตามที่แปลเลยนะครับ การจับคู่ประสบความสำเร็จก็คือข้อความตามที่ทุกคนได้เห็นก่อนหน้านี้นะครับ ไอคอนเสาอากาศระบุคุณภาพของการเชื่อมต่อโดยกำหนดสภาพแวดล้อมเครือข่ายของคุณ และระยะ ห่างระหว่างตัวคุณกับคู่ต่อสู้หรือเซิร์ฟเวอร์นะครับอ่ะสำคัญไหมทุกคนลองคิดดูนะครับ ทำไมเราถึงควรกด4ขีดนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ให้ทุกคนคิดอย่างนี้นะครับผม เรา1เน็ต ฝั่งตรงข้าม1เน็ตนะครับผมแล้วก็ส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์อาจจะอยู่ที่ญี่ปุ่นนะอีกทีหนึ่งนะครับผมอันเนี้ยคือถ้าให้คิดตามในกรณีของแอดน่ะมันจะคือเน็ตเรานะครับเรากดได้4ขีดแต่ฝั่งตรงข้ามอ่ะอาจจะกดได้3ขีด อันนี้ก็เป็นในการคาดเดาของแอดนะเพราะว่าในกรณีทุกคนเห็นไหมเวลาฝั่งตรงข้ามมันหน่วงอ่ะ3-4วิอ่ะแล้วทำไมอีกฝั่งหนึ่งมันถึงยังเล่นได้ทุกคนคิดตามแอดนะครับผมบางคนใช้ Wi-Fi นะครับส่วนตัวแอดนะแอดเป็นคนใช้เน็ตที่กระตุกมากๆเลยนะครับบางคนนะใช้ Wi-Fi นะครับการตอบสนองต่อปุ่มอ่ะมันตอบสนองได้ไวกว่าคนที่ใช้เน็ตมือถือนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดส่วนหนึ่งของแอดเหมือนกันเพราะว่าเมื่อก่อนนะแอดเล่น Wi-Fi นะครับ แทบไม่เจอปัญหาเลยตอนที่แอดติดระดับ top ประเทศอ่ะ เอ้ย top เซิร์ฟนะครับผมไม่เจอปัญหาเลยนะครับ ใช้ Wi-Fi มานะครับก็คือเล่นแบบลื่นปื๊ดนะครับในการเล่นนะครับแต่เนี่ยคือหนักแล้วนะครับเริ่มหนักละเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนติด top นี่ถ้าแอดเจอ2ขีดนะครับแทบไม่กดเลยเอาจริงๆไม่กดเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าแอดเป็นคนกด4ขีดตลอดเลยตอนนั้นอ่ะกล้ารับประกันเลยนะครับขีดเน็ตนี่สำคัญมากนะครับโอเคเดี๋ยวจะไปทดสอบให้ทุกคนดูแล้วนะว่า เวลาเรากดขีดหนึ่งนะครับกับ4ขีดมันต่างกันยังไงนะครับไปครับเดี๋ยวไปชมในเกมกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการจับคู่ในรอบแรกนะครับหลังจากที่แอดได้ปรับตามที่ไอ้รูปฟันเฟืองนะครับมาเป็นอันที่2แล้วนะไม่ใช่อันแรกนะอันที่2นะครับก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ก็แอดเล่นไปสักพักนะครับก็ไม่มีอาการแบบให้เห็นเลยว่ามันกระตุกหรือว่ามันอะไรนะครับปรับเนี่ย double touch ยิงง่ายๆเลยแบบไม่มีอาการแบบเข้ามาแทรกซ้อนนะครับถ้าอาการกระตุกอ่ะอาจจะเป็นที่ตรง frame rate แอด drop เองนะครับไม่มีอาการหน่วงเข้ามาเลยนะครับโอเคตัดไปที่ครึ่งหลังนะครับโอเคครับตัดมาที่ครึ่งหลังนะครับแอดเป็นคนเล่นไม่มีปุ่มนะ ดูดิทำอะไรลื่นปื๊ดไปหมดดูการกดนะครับกดมาทางนี้ก็มาเห็นไหมให้ทุกคนสังเกตจังหวะแรชฟอร์ดเมื่อกี้ใหม่ดีกว่าเนี่ยครับจังหวะเปิดบอลมาเนี่ยเห็นไหมแอดได้ทำการส่งไปตัวนู้นก่อนแล้วแอดได้เปลี่ยนมาที่เอ็มบัปเป้นะครับในการส่งอีกทีหนึ่งนะเห็นไหม คือมันไปตามที่เราบอกเลยปกติมันจะไม่ไปนะครับอันนี้ก็ยิงแอดโง่เองก็แหละปกติมันจะไม่ไปนะในการอย่างนั้นอ่ะก็คือเราส่งตัวแรกไปเลยเหมือนมันส่งข้อมูลไปไม่ทันมันก็ไปตัวที่เราส่งให้ตอนแรกอ่ะไม่ใช่ตัวที่2นะครับ ก็ผ่านไปนะครับสำหรับเกมแรกเดี๋ยวเราไปดูเกมที่2กันดีกว่านะเกมที่2นะครับแอดขออนุญาตตัดเป็นแค่ไฮไลท์แล้วกันนะที่เจอนะครับอันนี้ก็ฝั่งตรงข้าม อยู่ดี2นะเราสามารถได้ลื่นๆเลยนะครับแต่ความรู้สึกแอดนะเขาตัวดีกว่าแอดนะแต่แอดรู้สึกว่าเขาเหมือนจะบังคับตัวไม่ได้นะทั้งที่ว่าเราเล่นได้ปกตินะ ในการ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูช็อตที่ว่าแอดยิงเข้านะสำหรับเบลลิงแฮมนะครับก็คือช็อตนี้นะทำการชิปบอลนะครับปึ๊บ run and chip ปั๊บนี่สูตรจานเอ็มนะครับเนี่ย คือแบบส่งมาปุ๊บส่งให้คืนได้ปั๊บเลยมันคือมันลื่นนะครับ คือลื่นมากนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูช็อตต่อไปกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นช็อตมหาเทพนะครับกับคิมมิดนะครับผม มหาเทพแอดมี Fighting Spirit นะก็แล้วก็ super sub นะทำให้เล่นดีขึ้นมากๆเลยส่งลงครึ่งหลังนะตามที่เห็นเลยนะครับมุกเข้าไปนะครับสำหรับมหาเทพแรดฟอร์ดนะครับ แอดก็เล่นอยู่นะเป็นร่างบูล็อกนะครับผม โอเคครับต่อไปเรามาดูสิ่งที่เรากดขีดหนึ่งดีกว่าสิ่งที่เราจะเจอนะครับผม ในส่วนหนึ่งเราคาดเดาไม่ได้เลยว่า1ขีดอ่ะบางทีก็อาจจะ bug นะครับอาจจะเจอเกมลื่นก็ได้นะครับหรือว่าจะเจอ เกมหน่วง 3-4 วิก็อาจจะเจอไปได้นะครับ เนี่ยแอดเลยทำการกดให้ทุกคนดูเลยว่าเวลาเรากดเจอ1ขีดเราจะเจออะไรอีกบ้างนะ โอเคมา ก็แอดก็พอเดาชะตากรรมของตัวเองได้นะว่า สิ่งที่เจอ1ขีดนี่มันอาจจะบั๊กหรือว่าสิ่งที่เราอาจจะไม่คาดคิดก็ เจอได้ใน1ขีดแน่นอนนะครับอย่างที่แอดเคยบอกไปเนี่ยอันนี้เขาเป็นคนไทยนะแม่ทูแบงคอกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ในเกมดีกว่านะครับ สิ่งแรกที่แอดเจอเป็นอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือ ไอคอนสีขาวเนี่ยคือแม่งหมุนนานชิบหายนะครับนี่แหละคือสิ่งแรกที่เราเจอแล้วนะครับผมอันนี้ก็ตัดให้เห็นสั้นๆนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่แอดเจอเป็นอย่างที่สองนะครับผมเรามาดูช็อตนี้นะครับช็อตนี้เราก็คือเราคาดเดาได้แล้วว่ามันต้อง หน่วงแน่นอนนะครับเนี่ยดูนะครับอาการจอดำนะครับ โอ้ตั้งหลายวิอ่ะดูดิเนี่ยอาการจอดำเนี่ยเรารู้แล้วทันทีเลยว่าโอ้เกมนี้กูไม่รอดละดูดิ นี่ไม่ได้ตัดต่ออะไรนะผมนี่มันดำนานมากเลยนะดูดินานไหมทุกคนเนี่ยข้อสังเกตเลยนะครับ โอ้โคตรนานอะแล้วกว่าจะได้เขี่ยนะครับผมกว่าจะโหลดเกมเข้ามาได้ดูดิฝั่งตรงข้ามสวิตตัวฝั่งตรงข้ามก็รู้แล้วว่าหน่วงแน่นอนนะ แอดก็หน่วงนะมีอาการกระตุกแล้วเริ่มงึกๆเห็นไหมปุ่มเริ่มไม่ไปตามนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะเจอนะครับสำหรับการกดขีดหนึ่งนะครับถ้าไม่หน่วงก็โชคดีไปนะครับถ้า หน่วงก็ตามสภาพครับผมก็สำหรับเกมนี้1ขีดนะครับก็เล่นไปสักพักนะครับกดแบบคาดเดาอนาคตบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมไปจบอยู่ที่จังหวะหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับโมฆะเกมครับก็นั่นแหละ voice match ที่แอดลงไปใน TikTok อ่ะเนี่ยที่แอดเจอนี่แหละนะครับ เราเล่นมาตั้งนานนะครับสุดท้ายก็โมฆะเกมไม่ก็แพ้เชื่อแอดดิ บางทีนะถ้าเจอลื่นนะกด1ขีดแล้วมันลื่นมันก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะมันอาจจะแบบเราจับคู่ได้ระยะใกล้อะไรประมาณนี้ก็อย่างที่แอดเคยบอกไปนะครับก็ประมาณนี้นะหลังที่แอดได้ทดสอบให้ทุกคนดูนะครับหลังที่เปลี่ยน มากดใช้อันที่2นะครับอันที่2ก็คือเราจะจับคู่ให้เจอคนไทยได้ง่ายที่สุดนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือขีดเน็ตนะครับสำหรับบางคนนี่ไม่รู้เลยนะว่าขีดเน็ตสำคัญยังไงนะครับผมก็อย่างที่แอดเคยบอกไปว่า มันคือตัวกำหนดเลยว่าเราจะได้ rank หรือเปล่าด้วยหรือไม่นะครับในสภาพที่เกมเป็นอย่างนี้นะครับผมสำหรับคนที่ต้องการ rank จริงๆอ่ะแล้วก็ใช้เป็นเน็ตมือถือนะครับเน็ตมือถือจะเจอปัญหานี้หนักมากนะครับผมก็ให้กด4ขีดเป็นหลักนะครับแล้วก็สังเกตด้วยว่ามันแกว่งขึ้นลงไหมก็ประมาณนั้นนะครับแต่4ขีดนี่คือดีที่สุดแล้วนะครับผมถ้าเป็นฝั่งญี่ปุ่นหนุน5ขีดไปแล้วนะครับ การตั้งค่าการจับคู่ก็สำคัญนะก็ส่วนตัวแอดก็คิดว่ามันสำคัญนะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็เจอ อยู่ในบริเวณใกล้เคียงของเรานะครับไม่ออกไปไกลนกหูลูกตามากนะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็เพื่อนๆคนไหนนะครับทำตามแอดแล้วนะครับผมแล้วก็ เล่นลื่นก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผมสำหรับวิธีแก้ก็อันนี้คือเป็นวิธีแก้ที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับแอดที่จะหาได้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ